ก็กราบสวัสดีครับ ผมตอนนี้กับผมเต้แค่นี้กันเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มาเจาะ coring shelf ครัวปูนให้ลูกค้านะครับผม โดยก็จะขอแนะนำพี่ๆช่างต่างๆนะครับผมว่า ตรง shelf ครัวปูนเนี่ยตรงนี้จะเป็นจุดวางเตาแก๊สนะครับผมเราต้องทำการ sleeve นะครับผมหรือทำให้มีช่องเป็นรูเผื่อไว้เลยนะครับในงานโครงสร้างเนาะ โดยปูนหนาประมาณสิบกว่าเซนเนี่ยมันเจาะยากมากนะครับผมเมื่อปูนมันได้ strength และแข็งตัวแล้วนะครับสำคัญคือเจาะให้สวยงามนะครับผมการ coring นี่ก็จะตอบโจทย์ที่สุดแล้วนะครับก็คลิปนี้ก็จะมี footage ต่างๆการเจาะนะครับผมก็เชิญรับชมได้เลยนะครับ
อืม
ฟังเสียงดิ แตกน้อยที่สุดแล้วนะ
อืม อันนี้น่าจะต้อง
นี่เลยตัวปัญหา ยากจริง
เอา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 ออกมา
ไม่โดนเหล็กนะ
โดนเหล็กแล้ว
เวลาแตก ก็ลึกอยู่นะ
เฮ้ยแต่มันต้องเลี้ยงน้ำนะพี่นนท์
เอาละ
เออ โดนปะ
อู้ร้อนจริงไหมวะนนท์ โดนอยู่แล้ว
ไหนวะ นั่นเหล็กเลยใช่ปะโอ้โห
ไม่รู้
นั่นไอ้ก้อนเนี้ยเหล็กดูทรงแล้ว สกัดวะหรืออะไร
อืม เดี๋ยวไปเจียวข้างล่างเอา
อืมเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้ก้อนนั้นหลุดไปเลยเหรอ
ลงแล้ว ได้แล้ว
อืมโอเค
มามา
มามามา
แล้วพี่ ยิงมองมี
โอ้ถ้าไม่ติดเหล็กสวยเลยพี่แจ๊ค
เหล็กปะเหล็กไหนวะ
มันน่าจะมีข้างๆขอบๆเลย
ไหน
อ๋อแค่ข้างล่างอันนี้ใช่ปะ
เอ้ยใช่นิดเดียวเอง
โอเค
โอ้ยแม่นจริงๆนะเฮ้ยอย่ามานิดนึงหวิดเลย
อืม อ่ะคมไม่พอ
ได้อยู่
ไอ้โอเค
ตรงนี้เนี่ยมาเศษมันติดแล้ว
อืม
ไหนวะ อ๋อ อ๋อ แข็งจริง ขยับมานิดนึงโอ้โห
ขยับไปซ้ายป่ะ
ไม่ไม่ถ้าเจาะขยับมาเนี่ย พอดีเลยอ่ะ
อืม
ยังไม่มีหรอ